แหมเปิดเฟซมาเห็นผัดผักบุ้งแบบว่าน่ากินมาก ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยจริงๆ แบบว่าเขาซอยเป็นตอนน้อยๆยาวๆแบบน้อยๆมากเลยทุกคนเฮาก็แบบว่าเออ เดี๋ยวฉันจะลองทำเบิงเดี๋ยวฉันจะไปเอาหมัก เอ้ยเอาผักบุ้งก่อนนะนี่ผักบุ้งของเฮามันก็แก่แล้วอะเอามาใส่หูเบิงเอ้ยบ่สวยคือรจนาดอกโยนทิ่มไป คือผักบุ้งมันแก่แล้วอะทุกคนมันบ่ค่อยมีเลยทำไงดี อืมก็ซ่อมๆเก็บๆเอาเนาะหญ้าก็บาดมือด้วย นี่น้องสาของเฮามีบัวขี้แบ้ด้วยนะ อีพ่อบอกให้ลงไปเอาแม่โอเค ทุกคนเฮาอยากได้ดอกบัวดอกนั้นอะเออหมากบัวนะ ไอ้แยมไอ้แยมอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้แยมบ่มาเขาก็เอาเองเลยจ้าเอาไม้ไผ่ก็เอาเลย นี่จ้าทุกคนได้มาแล้ว โอเค เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเขาก็จะมาเก็บผักบุ้งต่อเลยจ้าไปกลับบ้านบัดนี้ก็ย่างจนเหือไหลไข่แตกเลยจ้าย่างกลับมาเอาข้องนะทุกคน ย่างที่จริงมันก็บ่ไกลปานใดดอกเนาะเออ ก็นี่จ้าผักบุ้งที่เฮาได้มาก็มาซ่อมกันเลยจ้าอือหือซ่อมจนค่ำมืดปืดตาเลยก็ยังไม่แล้วนะทุกคน เพราะว่าต้องซอยๆเป็นตอนน้อยๆนี่ได้แล้วจ้าได้แค่นี้เอง ก็มาผัดกันเลย ก็เอาพริกกระเทียมลงไปก่อน แล้วนี่คือผักบุ้งของเฮาโอ้โหเผลอแป๊บเดียวกระเทียมไหม้ก็ตักเอาไม่ไหม้ออกแล้วก็เอาผักบุ้งโรยไปเลยจ้า ก็ใส่ซอสหอยลงไปเลยจ้า แล้วก็คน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 ที่จริงเฮาหลอยใส่ซอสหอยไปตำหลังอีกด้วยนะจ้าทุกคน โอเค เสร็จแล้วปรุงตักใส่จาน แต่ยังไม่รับประทานนะ มาผัดกะเพรากบต่อย่านโบอิ่มแม่
ก็เหมือนดงเหมือนเดิมเนาะผัดผัดผัดใส่ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำซอสหงซอสหอยลงปรุงลงไปเออ ใส่ไปใส่น้ำปลาลงไปด้วยแล้วก็ใส่แป้งนัวอย่าลืมใส่น้ำตาลหน่อยนึงแล้วก็คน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 
เอามันสุกใกล้จะปรุงแล้วก็ใส่ผักกะเพราลงไป บอกเลยว่าทั้งผักกะเพรากบทั้ง ผัดผักบุ้งเค็มมาก โอ้ยตายแล้ว